ฮ้อนแดดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่าง คนหลาย ทางหลังเนี่ยงามค่ะ ว่าสิอั่น ว่าสิมาอั่นเปิดเพลงใส่แล้วก็เฮ็ดมิวสิกวิดีโอแหน่ก็ คนหลายโพดพี่น้อง คนหลาย ลมเย็นเชียๆที่ว่ากระแดด พุ่นน่ะ งาม ระหว่างคนกับดอกไม้บ่ฮู้อันใดสวยกว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากพลาดเด้อพี่น้อง หม้องจอดรถก็บ่มี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องงามๆ แดดถึงแบบว่า คันบ่ลมนี่อยู่บ่ได้เด้แดด อันนี้เป็นดอกสีเหลือง นี่เป็นดอกสีเหลือง แบบว่า นี่สิติดป้ายไว้เลยพี่น้องคันอ่า คันเด็ดดอกหนึ่งนี่สามพันบาทพี่น้องสามพันบาท คันผู้ใดเด็ดเด้นี่ โซนนี้สิเป็นสีม่วงพี่น้องสีม่วงสวยๆ แต่ว่านาแลนาน้ำได้แดดมาเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นสีเหลืองนะพี่น้องเด้อเป็นสีเหลือง เศร้าโฮมกันไป <laughs> เศร้ามีแห้งกัน <laughs> โอ้ยลมเย็นเฉยๆไม่แห้งนะ อันต่อไปพวกก็สิเป็นสีส้มพี่น้องเด้อ เอาแล้วก็จะไปเข้ามา นี่มีขะสีมีสีส้มสีโอรสเพิ่นน่ะ อุ้ยสวยค่ะ เหลี่ยมตา คน อยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคือทอดแห้งนะ มองคนไม่ร้องเพลงได้ไหมพี่น้อง <laughs> อ้อม สีเหลืองนี่โคตรสวยมาก สีเหลืองพี่น้องสวยสวยเรียบ ไปยางมาเลย นี่นี่แหงงามค่ะวันนี้ หนูตัวนี้สวยๆนะ อ้อมแถวนี้ก็ลูก เออจ้ะมุ่งหนูไปก่อนไป ปวดเหี่ยวมันกันหน่อย โอ้ยมองในงามค่ะพี่ จะสบายอย่างนี้เด้อ สีม่วงพี่น้องของหมัก ถ่ายรูปได้จักหน่อย อันซ่อนหลาย <laughs> วันนี้ก็สิไปหาสีชมพูแล้วพี่น้องเด้อ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นสีส้มพี่น้อง สวย ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ อ่ะเส ถ่ายรูปน้ำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเบิ่งสีขาวพี่น้อง ต่อไปเราจะเป็นส้นสีขาวนะคะเด้อ นางถ่ายรูปจักหน่อย <laughs> นางถ่ายรูปกับดอกไม้พี่น้อง สีแดง อ่อนซ่อนหลาย เขาโฮมเจ้าบาทก็พี่น้อง ข้างหลังมันจะมี ถือว่าฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้องฮ้อนหลายหลาย บ่รอบนี่เป็นเปื่อยมานี่
Bo oni to, to na tej chyba zasadzie, że oni potem to wysyłają, bo oni teraz te bulwy oni wykopują, bo
Sissy, go over here.
อันนี้ก็จะเป็นสีแดง สีแดงข้างหลังนี่เป็น ถ่ายรูปจักหน่อยกันนะ งามงาม โอ้ยอดซ่อนหลาย อันนี้ก็เป็นสีส้มๆนะพี่น้องเด้อ อุ้ยเข้ากันกับสุดเลยหม่องนี้ <laughs> หม่องนี้เขากันกับสุดหามุมหามุมกล่องก่อน เดี๋ยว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  พุ่นอุ้ยเข้ากันกับสีสุดเลยพี่น้อง ลูกปลา <laughs> ลูกปลาถิ่มแล้วแม่เห็นกันตัวมันโอ้ยมันนี่ก็มันเห็น เศร้าหกจังหวะ